เพราะว่าคันเฮาบ่ทาไว้มันก็สิเป็นราเส้นดำเนาะค่ะ เพราะว่าคันเฮาบ่ทาไว้มันก็สิเป็นราเส้นดำเนาะค่ะมองเห็นอยู่นี่ก็คือยางยายปลูกในไร่นาเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก่อนมันสิบ่เป็นง่าสูงๆขึ้นแบบนี้เนาะค่ะ สิเป็นต้นขาวๆแล้วเนาะ คือฉีดปกติก็ใช้รถฉีดแล้วก็ต้นใดที่รู้สึกว่ามันอ่อนแอยายก็สิเอาถังมาฉีดแบบนี้ล่ะค่ะ ประการแรกก็คือใส่ปุ๋ยเม็ดค่ะพี่น้อง แต่ก่อนยายก็เคยใส่ปุ๋ยเม็ดปีละสองเทื่อ คือกันเนาะค่ะ คือต้นฝนของเห็นอยู่นี่ก็คือยางยายปลูกในไร่นาเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก่อนมันสิบ่เป็นง่าสูงๆขึ้นแบบนี้เนาะค่ะ สิเป็นต้นขาวๆแล้วก็ประการแรกก็คือใส่ปุ๋ยเม็ดค่ะพี่น้อง แต่ก่อนยายก็เคยใส่ปุ๋ยเม็ดปีละสองเทื่อ คือกันเนาะค่ะ คือต้นฝน ดูแลรักษาต้นยางมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะ ดูแลรักษาต้นยางมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะ ประการแรกก็คือใส่ปุ๋ยเม็ดค่ะพี่น้อง แต่ก่อนยายก็เคยใส่ปุ๋ยเม็ดปีละสองเทื่อ คือกันเนาะค่ะ คือต้นฝนข้อมือเนาะค่ะ แต่เวลาผ่านไปหลายปีต้นยางยายก็ใหญ่คือจั่งพี่น้องเห็นนี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ยายก็เลยสิเอาวิธีการ ให้ยางต้นใหญ่คักแท้เนาะค่ะ จากมือที่เปิดกรีดยางแต่ละต้นที่ยายถ่ายมาให้พี่น้องเห็นนี่ก็แค่ ประการที่สองก็คือใช้ฮอร์โมนมาฉีดค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะฮอร์โมนนี่ก็คือว่าการที่สำหรับอีกวิธีหนึ่งก็คือการทาหน้ายางค่ะพี่น้อง การทาหน้ายางนี่ยายสิทาเฉพาะมื้อใดที่ยายกรีดแล้วถูกฝนแบบนี้เนาะค่ะที่ยายซื้อปุ๋ยเม็ดเทื่อเดียวยายก็เอาเงินที่ยายซื้อปุ๋ยเม็ดเทื่อที่ ให้ยางต้นใหญ่คักแท้เนาะค่ะ จากมือที่เปิดกรีดยางแต่ละต้นที่ยายถ่ายมาให้พี่น้องเห็นนี่ก็แค่ ประการที่สองก็คือใช้ฮอร์โมนมาฉีดค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะฮอร์โมนนี่ก็คือว่าการที่สำหรับอีกวิธีหนึ่งก็คือการทาหน้ายางค่ะพี่น้อง การทาหน้ายางนี่ยายสิทาเฉพาะมื้อใดที่ยายกรีดแล้วถูกฝนแบบนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยายไล่แฟนเพจค่ะ มีหลายคนถามยายว่ายายมีวิธีการบำรุงรักษาต้นยางจั่งใดคือเฮ็ดเพราะว่าพี่น้องบ่ได้เห็นนำยายแต่ตอนแรกเนาะค่ะ แต่ว่าคนอยู่บ้านนี้ก็คือว่าเห็นแล้วก็ยอมรับเนาะค่ะว่ามันเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ พี่น้องพอหน้าแห้งยายก็สิเอาไปทาเนาะค่ะ คันผู้ใดอยากได้ยางก้อนใหญ่ๆสองนั่นล่ะค่ะมาซื้อฮอร์โมน แต่ว่ามันก็ได้ผลลัพธ์ดีกว่าใส่ปุ๋ยเม็ดสองเทื่อเนาะค่ะพี่น้อง คือว่ามันเฮ็ดให้ยางต้นใหญ่ขึ้นแล้วก็สำหรับอีกวิธีหนึ่งก็คือการทาหน้ายางค่ะพี่น้อง การทาหน้ายางนี่ยายสิทาเฉพาะมื้อใดที่ยายกรีดแล้วถูกฝนแบบนี้เนาะค่ะน้อง คือฉีดปกติก็ใช้รถฉีดแล้วก็ต้นใดที่รู้สึกว่ามันอ่อนแอยายก็สิเอาถังมาฉีดแบบนี้ล่ะค่ะ ตากมันก็กลายเป็นต้นสีดำแล้วก็สูงๆขึ้นแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง คันเว้าไปก็สิว่ายายขี้โม้เนาะค่ะจักยายสิบรรยายจั่งใด เพราะว่าคันเราบ่ทาไว้มันก็สิเป็นราเส้นดำเนาะค่ะ เป็นแบบนั้นล่ะ แต่หลังจากที่ยายได้มารู้จักที่ยายซื้อปุ๋ยเม็ดเทื่อเดียว ยายก็เอาเงินที่ยายซื้อปุ๋ยเม็ดเทื่อที่ประการแรกก็คือใส่ปุ๋ยเม็ดค่ะพี่น้อง แต่ก่อนยายก็เคยใส่ปุ๋ยเม็ดปีละสองเทื่อ คือกันเนาะค่ะ คือต้นฝนของเห็นอยู่นี่ก็คือยางยายปลูกในไร่นาเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก่อนมันสิบ่เป็นง่าสูงๆขึ้นแบบนี้เนาะค่ะ สิเป็นต้นขาวๆแล้วก็แล้วก็ปลายฝนเนาะค่ะ ยายบ่ได้เว้าถึงว่าปุ๋ยเม็ดบ่ดีเด้อค่ะ ในกรณีนี้ก็คือดีอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าอย่างที่พี่น้องคืบเนาะค่ะ เส้นรอบวงก็คือว่ายายเอานิ้วมือคืบเอ่อเป็นวงนะก็คือว่าเลยไปแค่ประมาณสองง่าสั้นๆตากๆใบก็บ่มีค่ะพี่น้อง พี่น้องก็คือสิคิดภาพออกอยู่ติยางที่ปลูกในไร่นามันเป็นสภาพแบบใดเนาะค่ะ ของยายก็ ประการที่สองก็คือใช้ฮอร์โมนมาฉีดค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะฮอร์โมนนี่ก็คือว่าการที่ เพราะว่าคันเราบ่ทาไว้มันก็สิเป็นราเส้นดำเนาะค่ะแล้วก็ปลายฝนเนาะค่ะ ยายบ่ได้เว้าถึงว่าปุ๋ยเม็ดบ่ดีเด้อค่ะ ในกรณีนี้ก็คือดีอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าอย่างที่พี่น้องข้อมือเนาะค่ะ แต่เวลาผ่านไปหลายปีต้นยางยายก็ใหญ่คือจั่งพี่น้องเห็นนี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ยายก็เลยสิเอาวิธีการพี่น้องพอหน้าแห้งยายก็สิเอาไปทาเนาะค่ะ คันผู้ใดอยากได้ยางก้อนใหญ่ๆน้องพอหน้าแห้งยายก็สิเอาไปทาเนาะค่ะ คันผู้ใดอยากได้ยางก้อนใหญ่ๆเห็นอยู่นี่ก็คือยางยายปลูกในไร่นาเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก่อนมันสิบ่เป็นง่าสูงๆขึ้นแบบนี้เนาะค่ะ สิเป็นต้นขาวๆแล้วก็สำหรับอีกวิธีหนึ่งก็คือการทาหน้ายางค่ะพี่น้อง การทาหน้ายางนี่ยายสิทาเฉพาะมื้อใดที่ยายกรีดแล้วถูกฝนแบบนี้เนาะค่ะ ให้ยางต้นใหญ่คักแท้เนาะค่ะ จากมือที่เปิดกรีดยางแต่ละต้นที่ยายถ่ายมาให้พี่น้องเห็นนี่ก็แค่ แล้วก็ปลายฝนเนาะค่ะ ยายบ่ได้เว้าถึงว่าปุ๋ยเม็ดบ่ดีเด้อค่ะ ในกรณีนี้ก็คือดีอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าอย่างที่พี่น้อง ประการที่สองก็คือใช้ฮอร์โมนมาฉีดค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะฮอร์โมนนี่ก็คือว่าการที่ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยายไล่แฟนเพจค่ะ มีหลายคนถามยายว่ายายมีวิธีการบำรุงรักษาต้นยางจั่งใดคือเฮ็ด ประการที่สองก็คือใช้ฮอร์โมนมาฉีดค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะฮอร์โมนนี่ก็คือว่าการที่น้องพ่อหน้าแห้งยายก็สิเอาไปทาเนาะค่ะ คันผู้ใดอยากได้ยางก้อนใหญ่ๆก็บ่เป็นโรคเป็นราหลายคือ คือตอนที่เราใส่ปุ๋ยเม็ดสองเทื่อเนาะค่ะ การฉีดพ่นยายฉีดเป็นสองลักษณะเนาะค่ะพี่ยายซื้อปุ๋ยเม็ดเทื่อเดียวยายก็เอาเงินที่ยายซื้อปุ๋ยเม็ดเทื่อที่สำหรับอีกวิธีหนึ่งก็คือการทาหน้ายางค่ะพี่น้อง การทาหน้ายางนี่ยายสิทาเฉพาะมื้อใดที่ยายกรีดแล้วถูกฝนแบบนี้เนาะค่ะ กับการใช้ฮอร์โมนเนาะค่ะ แล้วก็มาได้ทดลองใช้ลองเบิ่งยางจากที่ต้นขาวๆงาสองคืบเนาะค่ะ เส้นรอบวงก็คือว่ายายเอานิ้วมือคืบเอ่อเป็นวงนะก็คือว่าเลยไปแค่ประมาณสอง ให้ยางต้นใหญ่คักแท้เนาะค่ะ จากมือที่เปิดกรีดยางแต่ละต้นที่ยายถ่ายมาให้พี่น้องเห็นนี่ก็แค่ ดูแลรักษาต้นยางมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะ ประการแรกก็คือใส่ปุ๋ยเม็ดค่ะพี่น้อง แต่ก่อนยายก็เคยใส่ปุ๋ยเม็ดปีละสองเทื่อ คือกันเนาะค่ะ คือต้นฝนแล้วก็ปลายฝนเนาะค่ะ ยายบ่ได้เว้าถึงว่าปุ๋ยเม็ดบ่ดีเด้อค่ะ ในกรณีนี้ก็คือดีอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าอย่างที่พี่น้องประการแรกก็คือใส่ปุ๋ยเม็ดค่ะพี่น้อง แต่ก่อนยายก็เคยใส่ปุ๋ยเม็ดปีละสองเทื่อ คือกันเนาะค่ะ คือต้นฝน ประการที่สองก็คือใช้ฮอร์โมนมาฉีดค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะฮอร์โมนนี่ก็คือว่าการที่กับการใช้ฮอร์โมนเนาะค่ะ แล้วก็มาได้ทดลองใช้ลองเบิ่งยางจากที่ต้นขาวๆงาตะ ให้ยางต้นใหญ่คักแท้เนาะค่ะ จากมือที่เปิดกรีดยางแต่ละต้นที่ยายถ่ายมาให้พี่น้องเห็นนี่ก็แค่ ประการที่สองก็คือใช้ฮอร์โมนมาฉีดค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะฮอร์โมนนี่ก็คือว่า กันที่แล้วก็ปลายฝนเนาะค่ะ ยายบ่ได้เว้าถึงว่าปุ๋ยเม็ดบ่ดีเด้อค่ะ ในกรณีนี้ก็คือดีอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าอย่างที่พี่น้องแล้วก็ปลายฝนเนาะค่ะ ยายบ่ได้เว้าถึงว่าปุ๋ยเม็ดบ่ดีเด้อค่ะ ในกรณีนี้ก็คือดีอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าอย่างที่พี่น้องประการแรกก็คือใส่ปุ๋ยเม็ดค่ะพี่น้อง แต่ก่อนยายก็เคยใส่ปุ๋ยเม็ดปีละสองเทื่อ คือกันเนาะค่ะ คือต้นฝนเนาะพอหน้าแห้งยายก็สิเอาไปทาเนาะค่ะ คันผู้ใดอยากได้ยางก้อนใหญ่ๆก็บ่เป็นโรคเป็นรา หลายคือ คือตอนที่เราใส่ปุ๋ยเม็ดสองเทื่อเนาะค่ะ การฉีดพ่นยายฉีดเป็นสองลักษณะเนาะค่ะพี่สองนั่นล่ะค่ะมาซื้อฮอร์โมน แต่ว่ามันก็ได้ผลลัพธ์ดีกว่าใส่ปุ๋ยเม็ดสองเทื่อเนาะค่ะพี่น้อง คือว่ามันเฮ็ดให้ยางต้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ที่ยายซื้อปุ๋ยเม็ดเทื่อเดียว ยายก็เอาเงินที่ยายซื้อปุ๋ยเม็ดเทื่อที่ ให้ยางต้นใหญ่คักแท้เนาะค่ะ จากมือที่เปิดกรีดยางแต่ละต้นที่ยายถ่ายมาให้พี่น้องเห็นนี่ก็แค่ เป็นแบบนั้นล่ะ แต่หลังจากที่ยายได้มารู้จักน้อง คือฉีดปกติก็ใส่รถฉีดแล้วก็ต้นใดที่รู้สึกว่ามันอ่อนแอยายก็สิเอาถังมา ฉีดแบบนี้ล่ะค่ะ สองคืบเนาะค่ะเส้นรอบวงก็คือว่ายายเอานิ้ว มือคืบเอ่อเป็นวงนะก็คือว่า เลยไปแค่ประมาณสองงาสั้นๆตากๆใบก็บ่มีค่ะพี่น้อง พี่น้องก็คือสิ